ขี้ตาหลายแต่ละ
มา
อ่าเดิน เริ่มยัง
นะคะ
อ่าลงมามาฝั่งนี้ดูมันจะได้ชัดนี่นี่ ไป
ห้าขีดตมฝนตก
พี่ผ่าได้เนี่ย
เอา
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้ครับฝนตกฟ้าครึ้มพี่น้องครับ เบิ่งขี้ตมนะครับนี่ให้เพิ่นได้ย่าง ให้ย่างเร็วๆจังซี่ล่ะครับเล็บเพิ่นสิบ่ได้
ย่างกับว่าใดเตะขาขี้ตม <laughs>
มันสิบ่ได้เจ็บ <laughs> อันที่คันดินแข็งให้ย่างยาก อ่ะย่างดูย่างดูย่างโชว์ดู เอาเดินใช่ไหมไปเดินเดินเดิน อ่ะอ่ะ
พี่น้องเขาถามไหมพ่อบ้าน ตัวเท่าใดว่าสั่นเค้นยา
เออ
เพิ่นก็เลยอยากรู้ราคา
<laughs> เอาไปเลยเอาไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs>
<laughs> มา
ไม่ย่างมาเอา
เออเข้าพอก
ครับ มาลงมามานี่มานี่แล้ว ครับ อ่าสำหรับราคาซุปเปอร์เคนยาที่ผมบอกเคยบอกมาหลายเทื่อแล้วพี่น้องเนาะตัวนี้ผมก็ซื้อมาเริ่มต้นอยู่สองแสนเจ็ดกับพี่น้องครับ รวมทั้งซื้อรวมทั้งค่าอื่นๆครับ เลี้ยงมาตั้งแต่อายุสิบเดือนครับ เมื่อนี้ก็คือครบสามปีวันที่สิบมิถุนายนพี่น้องครับ สิได้จัด happy birthday เพิ่นครับ ครับอันนี้เป็นเรื่องราคา แท้ๆครับพี่น้องครับ ส่วนพี่น้องถามว่าสิเริ่มต้นเลี้ยง อ่าลักษณะของ งัวจังคล้ายๆกับซุปเปอร์เคนยาเนี่ย เดี๋ยวนี้มันก็ราคาถูกพี่น้องครับมันแล้วแต่โตแล้วแต่โต ถ้าถ้าเป็นตัวเด็ดๆเด็ดๆงามๆเด็ดๆงามๆอยู่กับอยู่ราคาอยู่ประมาณสองแสนกว่าประมาณนี้ครับ สำหรับราคาเนาะแต่ว่าพี่น้องก็ต้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งให้ให้มันแท้จริงว่าเด่นเด่นว่ามันเด่นเนี่ยสายเลือดเด่นบ่ ครับสายเลือดมันเด่นมันมันนั่นบ่สายเลือดมันมาจากสายเลือดตัวใด นอกจากสายเลือดดีแล้วลักษณะต้องเด่นนำได้พี่น้องครับ ต้องเด่นนำครับราคาอยู่ก็เริ่มต้นแต่ประมาณคันหาหกเดือนก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทสองแสนประมาณนี้ครับว่าว่าว่ารุ่นเนาะทุกมื้อเนี่ย แต่ว่ามันสิพอตัวดีบ่ อ่าพี่น้องก็หาเลือกเบิ่ง นะครับก็ก็อันนี้คือคือราคาพี่น้องครับถามว่าราคามันสินิ่งบ่มันบ่นิ่งนะครับ คันตัวดีๆเพิ่นก็บ่อยากขายได้ครับแสนสองแสน แต่นั้นเพิ่นบ่อยากขายเป็นตั้งแต่ว่า มันมันอาจจะไปเกิดอยู่กับผู้เพิ่นเดือดร้อนจังซี่ก็อาจจะมี นะครับก็ก็แล้วแต่จังหวะพี่น้องครับ
มาเดินมาเดินมา
แล้วแต่จังหวะครับ นั่นคือราคาที่ควรในในในปัจจุบันนี้แต่ว่าสำหรับซุปเปอร์เคนยานี่ผมก็ บ่เปิดราคาครับพี่น้องครับบ่เปิดราคา
อืม
เพราะว่า มันราคามันถูก คันสิผมขาย คันสิผมขายอยู่ระยะทุกมื้อนี่ผมก็จักสิขายไปจังได เพราะว่าขายก็สิราคาก็สิบ่บ่ได้เพราะว่าผมก็ยังฮักของผมอยู่ แต่โลลูกก็ตกเริ่มตกแล้วครับพี่น้องครับผมก็มั่นใจในสายเลือดนำซุปเปอร์เคนยาที่เพิ่นสายเลือดเพิ่นดี สายเลือดดีครับมาจากแม่ดำยุทธโลก แม่ดำยุทธโลกแล้วก็พ่อปลาเกียวครับก็ถือว่าเป็นงัวสายดำสุดๆแล้วแล้วก็ปลาเกียวก็สุดๆแล้วครับ ก็คือสายเลือดเพิ่นตรงนั้นครับคือคือสายเลือดมันดีลักษณะเพิ่นเด่นนำ ลักษณะเด่นนำครับได้ทุกอย่างนะได้ทุกอย่างพี่น้องครับ ผมเป็นบะยองเจ้าของนะครับพี่น้องผมสิเล่นงัวใบหูใหญ่นี่ครับใบหูใหญ่ๆแท้ ใบหูใหญ่ๆครับนะใบอ่อนๆ ยาวๆครับเป็นคลื่น ผมนี่บ่ค่อยมักงัวหูหยิกครับพี่น้องครับคันงัวหูหยิกหยิกหลายนี่มันเห็นหูสั่นหูน้อย มันบ่งามครับมันต้องเอาใบใหญ่ๆกว้างๆจ้ะนะครับ ใบใหญ่ๆกว้างๆยาวเป็นคลื่นครับพี่น้องครับเป็นคลื่นอ่อนๆว่าลักษณะว่าหูใบใหญ่เป็นคลื่นอ่อนๆนี่มันสิถ่ายทอดลูก ผมก็มั่นใจในสายเลือดเพิ่นสายเลือดดี ลักษณะเพิ่นกับผมก็มั่นใจว่าเด่นครับพี่น้องครับ นี่คือคืออยากให้พี่น้องเบิ่งว่าท่านพี่น้องอยากอยากเลี้ยงงัวก็หนึ่งสายเลือดต้องเบิ่ง เป็นลูกใดลูกไผแม่ไผพ่อไผครับอันที่สองเมื่อมันสายเลือดดีแล้วก็ต้องลักษณะลักษณะเพิ่นก็ต้องเด่นนำ เพราะว่าการการที่มีลักษณะเด่นๆนี่เฮาก็ มันสิบ่งบอกถึงการถ่ายทอดลูกในอนาคตต่อไป ครับพี่น้องครับนี่คือ คือสิ่งที่อยากให้พี่น้อง บอกพี่น้องฟังครับ อ่าอยากถามว่าราคา เท่าใดพอซื้อทุกมื้อนี่ก็แล้วแต่แล้วแต่ผู้ที่อยากขายครับ แล้วแต่ผู้ที่อยากขายก็คันแม่น ในราคาอยู่ทุกมื้อนี่ก็งัวประมาณ ห้าหก เดือนนี่ มันก็น่าอยู่สิบ่น่าบ่น่าเกิน สองแสน พี่น้องครับ บ่น่าเกิน สองแสน เว้นแต่เพิ่นบ่อยากขายนะครับ คันเพิ่นบ่อยากขายก็ซื้อเพิ่นบ่ได้นะครับ ซื้อขายซื้อเพิ่นบ่ได้งัวตัวงัวตัวมันสิเกิดมาดีๆเด่นๆนี่มันเกิดยากอยู่นะครับบ่แม่นว่าเกิดง่าย มันเกิดยากอยู่ตัว ครับมันแล้วแต่บุญวาสนาผู้เลี้ยง พ่อเดียวกันแม่เดียวกันเกิดมาตั้งแต่คนละอย่างอย่างนี้ แม้กระทั่งงัวแฝดแม้กระทั่งงัวแฝดก็เกิดมาก็บ่คือกัน ครับ